อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่เจ็ดสิบเจ็ด เจินเมี่ยวเผยแววตาอ้อนวอนอย่างแรงกล้าออกมา ทำให้ฉงสี่เซียนจู่อึ้งงันไป ท่าทีนางจึงอ่อนลง เจินเมี่ยวลอบผ่อนลมหายใจ ในที่สุดก็สามารถผ่อนคลายได้เสียที พลันเห็นฉงสี่เซียนจู่เผยรอยยิ้มปลอบประโลมออกมา เจินเมี่ยว ขออภัยด้วย เป็นข้าที่ใจร้อนเกินไป ไม้ผุผลิบุปผา ย่อมต้องใช้เวลาแค่เพียงไม่กี่วัน ไหนเลยจะกลายเป็นต้นไม้ยามวสันต์ได้ รอยยิ้มเจินเมี่ยวแข็งค้างไป ฉงสี่เซียนจู่เอ่ยปลอบใจต่อว่า อย่างไรเจ้าก็ยังอยู่ที่นี่อีกเกือบเดือน เราไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆเรียนรู้ไปเถิด ร่างเจินเมี่ยวงนเงนไปมาแล้วล้มพับลง เจินเมี่ยว เจ้าเป็นอันใดหรือ ฉงสี่เซียนจู่ดึงลากคนที่ล้มพับลงไปบนโต๊ะขึ้นมา เจินเมี่ยวเงยหน้าขึ้นอย่างสิ้นหวัง ข้าต้องฝันร้ายอยู่แน่ๆ เซียนจู่ รบกวนรอประเดี๋ยว แล้วค่อยปลุกข้าเถิด เจินเมี่ยวนอนซบอยู่บนโต๊ะ อย่างไร้เรี่ยวแรง จึงมิเห็นว่าฉงสี่เซียนจู่กำลังหลุบตาลง เพื่อปิดบังแววตาขบขันเจ้าเล่ห์นั้นไว้ เซียนจู่ คุณชายรอง เชิญท่านไปชมดอกเหมยเจ้าค่ะ ปี้ช่วยแหวกม่านเดินเข้ามา ฉงสี่เซียนจู่นั่งตัวตรง ฟื้นคืนท่าทีอย่างที่เคยเป็นมา แล้วเอ่ยเสียงเรียบว่า ดอกเหมยบานแล้วหรือ เจ้าค่ะ คุณชายรองบอกว่าเพิ่งบานเมื่อวาน ปี้ช่วยเอ่ยด้วยความเคารพนบน้อม ฉงสี่เซียนจู่มองท้องฟ้าด้านนอกคราหนึ่ง ยามนี้เป็นเดือนสิบเอ็ดแล้ว แม้เมืองหลวงยังมิทันมีหิมะตก ทว่าอากาศกลับหนาวเย็นอย่างยิ่ง ดอกเหมยที่บานก่อนดอกเหมยทั่วไปหนึ่งเดือนกว่านั้น คุ้มค่าที่จะไปดูจริงๆ ฉงสี่เซียนจู่ลุกขึ้นยืน แล้วเอ่ยกับปี้ช่วยว่า ไปเอาแจกันเครื่องเคลือบ ลายดอกเหมยมาด้วย ประเดี๋ยวชมบุปผาเสร็จแล้ว ข้าจะเด็ดสักหลายก้าน ไปให้ท่านแม่ด้วยตนเอง ปี้ช่วยร้องรับเจ้าค่ะ แล้วไปที่หอตัวเป่า เพื่อนำแจกันลายดอกเหมยออกมา เจินเมี่ยว เราเก็บหมากรุกไปด้วยกันเถิด เจินเมี่ยวที่เพิ่งปีนป่ายตนขึ้นมาได้ แทบล้มพับไปอีกครั้ง เซียนจู่ ท่านมีความดึงดันอยู่มากเท่าใดกัน ไปชมดอกเหมย ยังต้องนำหมากรุกไปด้วย เซียนจู่ ข้าคงไม่ไปแล้ว ข้ามาอยู่ที่นี่กับท่านตั้งแต่เช้าตรู่ ควรกลับได้แล้ว แม้กลับไปที่พักก็ไม่มีอันใดทำ ทว่าคุณชายรองหัน เชิญเซียนจู่ไปชมดอกเหมย นางจะตามไปร่วมด้วยได้อย่างไรกัน ปี้ช่วยเดินถือแจกันลายดอกเหมยเข้ามาพอดี จึงเอ่ยขึ้นว่า เซียนจู่ บ่าวลืมเรียนท่านว่า วันนี้องค์ชายหก หลัวซื่อจือ และสหายก็มาร่วมชมด้วยเจ้าค่ะ ฉงสี่เซียนจู่หยิบเสื้อคลุมสีม่วงคลุมทับเสื้อสีแดงตน แล้วเอ่ยเสียงเรียบว่า เราไปชมดอกเหมย มิได้ไปชมคน ผู้ใดมาก็ไม่เป็นปัญหาอันใด เจินเมี่ยว พวกเราไปเถิด ครั้นได้ยินว่าหลัวเทียนเฉิงก็อยู่ด้วย เจินเมี่ยวกลับมีความรู้สึกว่า หรือเขาจะมาหานาง อย่างไรเสีย ก่อนเข้าวังองค์หญิงมา นางก็ได้ส่งจดหมายไปให้เขา นางจึงมิคิดว่าคนผู้นั้นจะมาที่นี่ เพียงเพราะสนใจดื่มสุราชมบุปผาเท่านั้น ดังนั้นนางจึงลุกขึ้นตาม แล้วสวมเสื้อคลุมสีเงิน ทับกับเสื้อเอาปักลายบุปผามรกต พลางเอ่ยว่า เซียนจู่ ไปกันเถิด ชิงเกอเป็นคนซื่อ อาหลวนสุขุม เมื่อต้องมาหาเซียนจู่ เจินเมี่ยวจึงพาอาหลวนมาด้วย เพราะพิจารณาตามอุปนิสัยนิ่งขรึมของเซียนจู่นั่นเอง ส่วนชิงเกอให้พักอยู่ที่เรือนฉังเล่อ หากเจินหนิงมีเรื่องอันใดก็สามารถมาแจ้งนางได้ทันที คนทั้งสองอุ้มเตาอุ่นมืออยู่ในอ้อมแขน แล้วนำสาวใช้ของตนเดินออกไปด้านนอก ครั้นเดินออกไป ลมอันเย็นเยียบก็ปะทะเข้ามาทันที เจินเมี่ยวอดสั่นสะท้านขึ้นมามิได้ เดิมนางก็ฝึกฝนร่างกายทุกวัน สุขภาพนับว่าไม่เลว แม้ครึ่งปีมานี้จะเจ็บป่วยอยู่หลายครา โดยเฉพาะครั้งที่ตกน้ำยามวสันต์ ตอนนั้นไม่รู้สึกอันใด แต่เมื่อมาถึงเหมันฤดู โรคหนาวสั่นกลับปรากฏขึ้นมา โชคดีที่นางสวมเสื้อผ้าหนา เจินเมี่ยวหายใจเข้าลึก ปรับตัวสักครู่จึงดีขึ้น สถานที่ชมดอกเหมย คือหออั้นเซียง ถึงที่นั่นก็ไม่หนาวแล้ว ฉงสี่เซียนจู่เอ่ยเสียงเรียบออกมาประโยคนึง ปี้ชุ่ยชะงักฝีเท้าไปคราหนึ่ง แม้น้ำเสียงเซียนจู่จะเรียบเฉย ทว่าวาจาเอาใจใส่เช่นนี้ นางในฐานะที่เป็นสาวรับใช้ข้างกาย เพิ่งเคยได้ยินเซียนจู่เอ่ยกับคนนอกเป็นครั้งแรก จึงลอบมองเจินเมี่ยวที่หนาวเสียจนปลายจมูกแดงก่ำอย่างอดไม่ได้ พลางเอ่ยในใจว่าคุณหนูสี่สกุลเจินทำอย่างไร จึงทำให้เซียนจู่ต้องชะตาด้วยถึงเพียงนี้ เดินไปหนึ่งเค่อก็เห็นหอรูปทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งตั้งอยู่ข้างภูผาจำลอง ทั้งสี่ด้านของหอห้อยแขวนด้วยผ้าโปร่งบาง ทำให้สามารถมองเห็นเงาคนจำนวนหนึ่งกำลังยกจอกสุราขึ้นดื่มอย่างสำราญอยู่ภายใน ด้านนอกหอมีต้นเหมยแดงที่กำลังผลิบานเป็นหย่อมๆอยู่หลายต้น ทว่ากลับดูพังงาดงดงามยิ่ง ฉงสี่เซียนจู่มิได้เดินเข้าไป นางจูงเจินเมี่ยวไปชมดอกเหมยแทน ทว่าองค์ชายหกกลับแหวกผ้าม่านออก เผยรอยยิ้มดุจรุ่งอรุณหลังหิมะโปรยปรายก็มีปาน ญาติผู้น้อง ในเมื่อมาแล้ว เหตุใดจึงมิพาคุณหนูสี่สกุลเจินเข้ามาเล่า พี่หก ฉงสี่เซียนจู่แสดงความเคารพ แล้วเอ่ยเสียงเรียบว่า ในเมื่อมาชมเหมยก็ย่อมต้องไปชมบุปผาก่อนค่อยว่ากล่าว สายตาองค์ชายหกทอดมองไปที่เจินเมี่ยว เจินเมี่ยวจึงย่อกายคารวะตาม ครั้นลุกขึ้น สายตาก็หันไปสบกับบุคคลที่อยู่ด้านหลังองค์ชายหกเข้าพอดี มิได้พบเจอหลายวัน คล้ายว่าคนผู้นี้จะค้ำและผอมลงเล็กน้อย องค์ชายหกประสาทว่องไวจึงรับรู้ได้ถึงสายตาของเจินเมี่ยว ในใจพลันเกิดความรู้สึกไม่พอใจ อันยากจะบรรยายพาดผ่านไปวูบหนึ่ง บุคคลที่รูปร่างหน้าตาคล้ายไท่เฟยถึงเพียงนี้ กลับสนใจจดจ้องแต่ผู้อื่น ความรู้สึกนี้ช่างน่าหงุดหงิดนัก ทว่าองค์ชายหกกลับมีสติคืนมาอย่างรวดเร็ว ต่อให้คนทั้งสองเหมือนกันมากเช่นไร ทว่าแววตากลับมิคล้ายกันเลยสักนิด คนตรงหน้ามีแววตาสดใสดุจเด็กน้อยที่เพิ่งรู้จักโลกใบนี้เป็นครั้งแรก ทำให้คนสิ้นความปรารถนาที่จะอ่านใจ ความจริงก็มิได้เหมือนกับไท่เฟยเสียทีเดียว องค์ชายหกยกมุมปากขึ้นยิ้ม คุณหนูสี่สกุลเจิน หลัวซื่อจือของเรา รอเจ้าอยู่นานแล้ว คุณชายผู้สืบทอดเซียวเองก็มองมาด้วยรอยยิ้มล้อเลียน ท่าทางสนอกสนใจ สุดท้ายจึงชำเลืองมองไปที่อาหลวนอย่างอดมิได้ คุณชายรองหันนั้นมีใบหน้าละไม้คล้ายฉงสี่เซียนจู่ ทั้งท่าทียังสูงส่งสมฐานะ แต่เมื่อได้ฟังวาจาขององค์ชายหก ก็อดเผยรอยยิ้มจางๆออกมามิได้ เจินเมี่ยวกลับเดินเข้ามาอย่างสง่าผ่าเผย หลังจากย่อกายคารวะทุกคนแล้ว ก็หันไปเอ่ยกับหลัวเทียนเฉิงด้วยรอยยิ้มว่า หลัวซื่อจือ ช่างบังเอิญนัก ที่ได้พบท่านในที่แห่งนี้ หลัวเทียนเฉิงเดินเข้าไปหานางอย่างเป็นธรรมชาติ มุมปากแต้มด้วยรอยยิ้ม บังเอิญเหลือเกินจริงๆ เขาส่งสายตาล้ำลึกชนิดหนึ่งแก่นาง ในชั่วขณะที่คนทั้งสองสบตากันนั้น องค์ชายหกก็เอ่ยปากอย่างขบขันว่า คุณหนูสี่สกุลเจิน คงมิทราบว่าเรื่องบังเอิญมิได้มีเพียงแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว เอ๊ะ ยังมีเรื่องบังเอิญอันใดอีกหรือเพคะ อย่างไรก็เป็นถึงองค์ชาย เจินเมี่ยวจึงต้องเอ่ยตอบสักหน่อย ย่อมต้องเป็นเรื่องที่หลัวซื่อจือ เป็นผู้กล้าช่วยหญิงงามนั่นแหละ พวกเราบังเอิญพบกับหลัวซื่อจือเพราะเรื่องนี้จึงได้มาด้วยกันอย่างไรเล่า องค์ชายหกพูดให้กระจ่าง พลางพินิจท่าทีของเจินเมี่ยว ทว่ากลับเห็นเพียงสายตาสงสัยอย่างยิ่งของนางเท่านั้น นี่กำลังเล่าว่าหลัวซื่อจือเป็นผู้กล้าช่วยหญิงงามงั้นหรือ อย่าได้ล้อเล่นอีกเลยได้หรือไม่ องค์ชายหกแทบจะหัวเราะออกมาแล้ว เหตุใดสตรีแน่งน้อยผู้นี้ถึงได้น่าสนใจขึ้นมาอีกแล้ว ท่าทีที่สตรีทั่วไปควรเผยออกมามากที่สุด เมื่อได้ยินวาจานี้มิใช่อาการหึงหวงหรอกหรือ ครั้นคิดถึงตรงนี้ก็พลันนึกอันใดขึ้นมาได้ หรือเจินเมี่ยวนั้นยังมิเข้าใจกับเรื่องความรักกันแน่เล่า เมื่อคิดได้เช่นนี้ก็หันไปมองหลัวเทียนเฉิงคราหนึ่งอย่างเห็นใจ หลัวเทียนเฉิงเองก็ถูกเจินเมี่ยวยั่วโมโหจนแทบตายแล้ว เดิมใจเขาก็รู้สึกไม่พอใจอยู่บ้าง ตอนที่องค์ชายหกเอ่ยถึงเรื่องนี้ แต่ต่อมากลับเกิดความรู้สึกแปลกใจขึ้นมาหลายส่วน เมื่อคิดว่าหากเจินเมี่ยวได้ฟังวาจานี้แล้ว จะมีท่าทีเช่นไร แต่คิดไม่ถึงว่านางจะไม่เชื่อ มีอันใดเขาช่วยคนมิได้หรือไร ต่อให้เขาไม่ยอมช่วยคน แต่เขาเป็นบุรุษ อย่างไรก็สามารถทำตัวเป็นผู้กล้าช่วยหญิงงามได้มิใช่หรือ แต่ก็ยังคงเป็นเจินเมี่ยวที่ทำลายบรรยากาศกระอักกระอ่วนนี้ด้วยรอยยิ้ม หลัวซื่อจือ ข้าว่าทิวทัศน์ด้านนั้นไม่เลวเลย พวกเราไปดูเถิด อื้ม ข้าจะได้ฟังเรื่องราวผู้กล้าช่วยหญิงงามจากท่านด้วย นางเอ่ยเชิญอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ ผู้อื่นกลับมีรู้สึกว่านางเย้าเล่น แต่สายตาที่มองหลัวเทียนเฉิงกลับเพิ่มแววล้อเลียนมากขึ้น หลัวเทียนเฉิงทราบดีว่านี่เป็นโอกาสอันยากที่ทั้งสองจะได้อยู่กันตามลำพัง แม้จะรู้สึกไม่พอใจอยู่บ้าง แต่กลับตอบรับนางทันที คนทั้งสองจึงค่อยๆเดินไปด้วยกัน คล้ายว่าบริเวณนี้อบอุ่นกว่าที่อื่นสักหน่อย เพราะนอกจากต้นเหมยเก่าแก่ไม่กี่ต้นแล้ว ยังมีต้นไม้สีเขียวมากมาย และบุปผาที่มีทราบชื่อบานสะพรั่งไปทั่ว เมื่อหยุดยืนอยู่ตรงกลาง กลิ่นหอมเหล่านั้นก็โอบล้อมไปทั่วบริเวณ ทำให้คนลุ่มหลงมัวเมายิ่ง ครั้นเดินอ้อมหุบเขาจำลองไป จึงพบว่ามีน้ำพุร้อนอยู่สายหนึ่ง เจินเมี่ยวมิได้สนใจที่จะชื่นชม นางเพียงเอ่ยถามเสียงแผ่วต่ำว่า หลัวซื่อจือมาหาข้า มีเรื่องใดหรือ หลัวเทียนเฉิงกลับตอบอย่างไม่รีบไม่ร้อนว่า เจ้ามั่นใจว่าข้ามาหาเจ้า เจินเมี่ยวหัวเราะออกมา หลังจากที่หลัวซื่อจือทำตัวเป็นผู้กล้าช่วยหญิงงามแล้ว ก็ถือโอกาสมาวังจั่งกงจู่ เพื่อดื่มสุราชมบุปผาจริงๆงั้นหรือ หากเป็นเช่นนั้น ข้าก็ขอตัวกลับก่อน ข้าเป็นคนธรรมดา อากาศหนาวถึงเพียงนี้ จึงคิดแต่จะหลบอยู่ในห้อง ไม่มีแก่ใจชมดอกเหมยแม้แต่น้อย หากทำขนมเปี๊ยะไส้ดอกเหมย นางกลับสนใจยิ่งกว่า คิดถึงตรงนี้ นางก็ลอบกลืนน้ำลาย นานเหลือเกินแล้วที่มิได้กินขนมเปี๊ยะไส้ดอกเหมย <coughs> หลัวเทียนเฉิงกระแอมไอขึ้นเสียงหนึ่ง ทำให้เจินเมี่ยวมีสติกลับคืนมา คุณหนูสี่ เหตุใดจู่ๆจึงมาดูแลพี่ใหญ่เจ้าที่วังจั่งกงจู่เล่า เจินเมี่ยวถอนหายใจออกมา ฮ่า ท่านป้าใหญ่ขอร้องท่านย่า ข้าจะปฏิเสธได้อย่างไร ได้ยินเจินเมี่ยวเล่าถึงความเป็นมาแล้ว หลัวเทียนเฉิงจึงคิดว่าเรื่องนี้มิเกี่ยวอันใดกับอารองของเขา เป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้น แม้เป็นเช่นนี้ แต่หากเกิดเรื่องใดขึ้นจริงๆ คงยุ่งยากไม่น้อย จึงกำชับว่า คุณหนูสี่ การดูแลสตรีมีครรภ์ต้องรอบคอบ โดยเฉพาะเจ้าที่เป็นผู้ดูแลเรื่องการกิน ต่างกล่าวกันว่าโรคภัยล้วนเกิดจากปาก ทั้งยังเป็นผู้มีครรภ์ น่ากลัวที่สุดคือการกินของผิดสำแดง เจ้าต้องระวังให้มาก ครั้นเห็นท่าทีจริงจังของหลัวเทียนเฉิง เจินเมี่ยวจึงพยักหน้า ข้าทราบดี อีกอย่างข้าก็มิใช่แม่ครัว อาหารสามมื้อ พี่ใหญ่ล้วนมิได้ให้ข้าจัดการ เพียงทำของกินเล่นเล็กๆน้อยๆให้นาง กินแก้เบื่อบางคราเท่านั้น ความจริง แม้แต่ของกินเล่นที่ทำเพียงไม่กี่ครา หลายวันที่ผ่านมา เรือนฉังเล่อเรียกให้นางทำน้ำแกงลูกชิ้นหมักน้ำส้ม เพียงสองคราเท่านั้น หลัวเทียนเฉิงถอนหายใจเสียงต่ำ ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องระมัดระวังสักหน่อย หากเป็นไปได้ให้รีบกลับจวนเสีย เจินเมี่ยวขมวดคิ้วมองเขา หลัวซื่อจือทราบอันใดมาหรือ คล้ายมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกระนั้น หลัวเทียนเฉิงใจเต้นระส่ำขึ้นมาคราหนึ่ง เรื่องการฟื้นคืนกลับมานั้นเหนือธรรมชาติเกินไป จำต้องเก็บเป็นความลับ ให้เน่าอยู่ในท้องชั่วนิรันดร์ มิอาจให้ผู้ใดล่วงรู้ บัดนี้จึงยกมุมปากขึ้น เอ่ยเสียงเย็นว่า มิใช่เพราะคนบางคนไปที่ใด ความยุ่งยากก็มักจะตามไปด้วยเสมอหรอกหรือ เจินเมี่ยวอึ้งงันไป แล้วจึงเอ่ยด้วยท่าทีแปลกใจว่า หลัวซื่อจือ คิดไม่ถึงจริงๆ ว่าท่านจะรู้ตัวดีปานนี้ หลัวเทียนเฉิงหน้าดำมืดขึ้นมาโดยพลัน เจินเมี่ยวค่อยๆก้าวไปด้านข้าง หากไม่มีเรื่องอื่นแล้วก็กลับไปเถิด อยู่นานไปคงไม่ดีเท่าใด หลัวเทียนเฉิงถลึงตาจ้องนางอยู่ไม่คาย สตรีผู้นี้ไปที่ใดก็เกิดความวุ่นวาย ไม่สำนึกผิดยังพอทำเนา แต่กลับมิสนใจเรื่องที่เขาเป็นผู้กล้าช่วยหญิงงามสักนิด ช่าง ช่างน่าโมโหนัก เจินเมี่ยวกระชับเสื้อคลุมสีเงินของตน แต่กลับรู้สึกว่าลมเย็นยังสามารถมุดเข้าไปในคอเสื้อของตนอยู่เช่นเดิม ฮ่า พูดคุยกันดีๆแท้ๆ เหตุใดคู่หมายของนางถึงได้เริ่มพูดจาไร้เหตุผลอีกแล้วเล่า ในเมื่อหนาว เหตุใดจึงมิสวมใส่ให้มากหน่อยเล่า เจินเมี่ยวเกือบจะกอกตาให้เขาแล้ว นางสวมเสื้อเอาไว้ด้านใน ส่วนด้านนอกสวมทับด้วยเสื้อคลุม เท่านี้ตัวก็อ้วนกลมมากแล้ว ที่นางหนาวเพราะร่างกายอ่อนแอเกินไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ไร้ทางแก้ กลับไปที่หออั้นเซียงเถิด หลัวเทียนเฉิงเอ่ยออกมาคำหนึ่ง ก่อนหมุนตัวเดินกลับไป เจินเมี่ยวย่างเท้าก้าวสั้นๆติดตามไป ทว่าคนด้านหน้าพลันหยุดเดินกระทันหัน แล้วหมุนตัวกลับมา มีอันใดหรือ เจินเมี่ยวตกใจยิ่ง ใบหน้าหลัวเทียนเฉิงไร้ซึ่งอารมณ์ใด แต่ไหนแต่ไรข้ามิเคยช่วยคนโดยไม่มีสาเหตุ เจินเมี่ยวอึ้งงันไป เหตุใดนางจึงรู้สึกตามไม่ทันวาจานี้ของเขาอยู่เล็กน้อย หลัวเทียนเฉิงเห็นก็โมโห แต่หงุดหงิดตนเองยิ่งกว่าที่จู่ๆหยุดเดินแล้วมาอธิบายเรื่องนี้กับนาง ครั้นคิดเช่นนั้น สีหน้าก็ยิ่งย่ำแย่ จึงสะบัดแขนเสื้อเดินต่อไป ทิ้งเจินเมี่ยวที่เผยอปากขึ้น แต่กลับมิได้เอ่ยสิ่งใดออกมาสักคำ ให้ถูกลมหนาวพัดใส่อยู่เพียงลำพัง สุดท้ายนางจึงถอนหายใจยาว แล้วยกกระโปรงขึ้นเดินตามไป ด้วยสีหน้ากัดกุ้ม ภายในห้องอั้นเซียง ฉงสี่เซียนจู่กำลังเดินหมากรุกกับคุณชายรองหันอยู่ ครั้นเจินเมี่ยวเห็นเข้า ก็ก้าวเท้าไม่ออก รู้สึกดั่งเท้าตนหนักพันชั่งขึ้นมากระทันหัน อาหลวนเข้าใจความขมขื่นของคุณหนูตนดี จึงประคองให้นางเดินต่อไป บนกระดานหมากรุกนั้นกำลังฆ่าฟันกันอย่างดุเดือด ทว่าฉงสี่เซียนจู่กลับยังคงให้ความสนใจต่อเจินเมี่ยว นางจ้องกระดานไปพลาง เอ่ยพูดไปพลางว่า คุณหนูสี่สกุลเจิน เจ้าคอยดูข้าเดินหมากตานี้ให้ดี องค์ชายหกเหลือบสายตาขึ้นมอง พลางเอ่ยก้วงหัวเราะว่า ดูท่าคุณหนูสี่สกุลเจินคงเป็นยอดฝีมือแน่ มิทราบว่าหากเทียบกับพี่สาวแล้ว ผู้ใดฝีมือเก่งกาจกว่ากันเล่า ครั้นได้ฟังวาจาขององค์ชายหก เบี้ยในมือฉงสี่เซียนจู่ก็แทบร่วงหล่น แล้วชำเลืองมองเจินเมี่ยวด้วยแววตาคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มคราหนึ่ง เจินเมี่ยวกลับเอ่ยอย่างเป็นธรรมชาติอย่างยิ่งว่า องค์ชายหกกล่าววาจาขบขันแล้ว หากพูดถึงการเดินหมากรุก หม่อมฉันคงเป็นยอดฝีมือ ในหมู่ท่อนไม้ผุจึงจะถูก ส่วนพี่รองนั้นเก่งกาจกว่าหม่อมฉันมากมายนักเพคะ นางพูดแล้วก็รู้สึกแปลกใจขึ้นมา เจินเหยียนเป็นผู้รอบรู้ ทั้งพิณหมากรุก พู่กันและการวาดภาพ แต่มิได้โดดเด่นมากมาย จนสามารถทำให้องค์ชายเกิดความสนใจขึ้นมาได้กระมัง ในขณะที่กำลังครุ่นคิดสงสัย ก็ได้ยินเสียงหลุดหัวเราะขององค์ชายหกดังขึ้น คุณหนูสี่สกุลเจินเข้าใจผิดแล้ว ข้าหมายถึงพี่สาวคนโตของเจ้า ซึ่งเป็นต้าไหนในแห่งวังจั่งกงจู่ในยามนี้ต่างหากเล่า ฉงสี่เซียนจู่พันชะงักมือตน แล้วเหลือบมององค์ชายหกคราหนึ่ง พี่หกก็ทราบว่าพี่สะใภ้ใหญ่เชี่ยวชาญด้านการเดินหมาก นางเป็นผู้ชมชอบในการเดินหมาก ทว่าเจินหนิงนั้นเป็นสตรีที่เพียบพร้อมและมีชื่อเสียงด้านหมากรุกไปทั่วเมืองหลวงตั้งแต่ยังมิได้แต่งเข้าวังจั่งกงจู่เสียอีก ยามนั้นนางได้แต่เฝ้ารอให้พี่สะใภ้ใหญ่เข้าวังมาโดยเร็ว จะได้นั่งประมือกันได้ทุกเมื่อ ทว่าที่ทำให้คนผิดหวังยิ่ง คือเมื่อเจินหนิงแต่งเข้ามาแล้ว ทุกคราที่เดินหมากกับนาง ก็มักจะแพ้นางสองสามครา หรือชนะนางสองสามคราเท่านั้น ฉงสี่เซียนจู่ทราบดีแก่ใจว่าเจินหนิงจะต้องมีฝีมือสูงกว่านางอย่างน้อยหนึ่งขั้น จึงสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีถึงเพียงนี้ แต่ที่ทำทั้งหมดก็เพื่อจะได้มิล่วงเกินนางอย่างไรเล่า ทว่านางกลับไม่ชอบเอาเสียเลย นางชอบเดินหมากรุก แต่กลับไม่เคยคิดว่าตนควรเดินเช่นใดจึงจะดีที่สุด การเดินหมากรุกก็ควรเป็นการเดินหมากรุกอย่างแท้จริง หากเจือปนด้วยสิ่งอื่น เช่นนั้นก็จะกลายเป็นความน่าเบื่อ ไม่ต่างกับสิ่งอื่นทั่วไปเลย แต่ที่น่าเบื่อยิ่งกว่า คือคนที่เดินหมากด้วยต่างหาก เพราะเจินเมี่ยวเข้าใจความหมายขององค์ชายหกผิดไป ทำให้รู้สึกเขินอายอยู่บ้าง ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดมักปรากฏขึ้นในเวลาสำคัญเช่นนี้แล เพราะในใจของนางเจินเหยียนต่างหากจึงเป็นพี่สาวแท้ๆ ดูท่าฉงสี่เซียนจู่และคุณหนูสี่สกุลเจินคงไม่ทราบจริงๆว่าต้าไหนในสกุลเจินนั้นไม่เพียงแต่เดินหมากเก่งแต่ยังสามารถปิดตาเดินหมากได้ด้วย เบี้ยในมือตกร่วงเกิดเป็นเสียงกังวานขึ้นทันใดคุณชายรองหันและฉงสี่เซียนจู่ต่างแสดงสีหน้าตื่นเต้นเป็นครั้งแรกขึ้นพร้อมกัน จริงหรือ หลายปีก่อนข้าเคยเห็นนางเดินหมากกับเจินไท่เฟย องค์ชายหกเอ่ยขึ้นอย่างมิเห็นสำคัญอันใดในสายตาเขาพิณหมากรุกภูกันภาพวาดก็เป็นเพียงแค่สิ่งฆ่าเวลายามว่างเท่านั้นช่ำชองหรือไม่มีอันใดแตกต่างกระทั่งสู้ฝีมืออันยอดเยี่ยมในการทำอาหารของเจินเมี่ยวที่ทำให้คนใจสั่นมิได้ด้วยซ้ำทว่ากับบุคคลที่หลงใหลการเดินหมากกลับคิดแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเมื่อคนเช่นพวกเขาได้ยินว่ามีบุคคลที่ปิดตาเดินหมากได้ไหนเลยจะอดรนทนไหว พี่สะใภ้มิเคยพูดว่านางปิดตาเดินหมากได้ คุณชายรองหันเอ่ยพึมพำขึ้นใบหน้าเย็นชาของฉงสี่เซียนจู่เผยความลังเลขึ้นอย่างยากจะพบเห็นนางวางเบี้ยในมือลง คุณหนูสี่เราไปเรือนฉังเล่อกันเถิด เจินเมี่ยวยินดีอย่างยิ่งวาจาที่ควรเอ่ยก็เอ่ยไปหมดแล้วเดิมนางก็มีคิดจะอยู่กับองค์ชายหกและคนพวกนี้ให้นานอันใดองค์ชายหกกลับรู้สึกไม่ค่อยพอใจอยู่บ้าง ญาติผู้น้องที่นี่มีสุราชั้นดีเลิศรสทั้งยังมีดอกเหมยให้เชยชมเหตุใดจึงมิเชิญต้าไหนนายสกุลเจินมาเล่า เจินหนิงเป็นสตรีที่ออกเรือนแล้วเรื่องนัดพบอันใดจึงน้อยนักหากคนเหล่านี้ไปที่เรือนฉังเล่อพร้อมกันคงมีใครเหมาะสมแต่การเชิญนางมาชมดอกเหมยกลับมิใช่เรื่องใหญ่อันใดฉงสี่เซียนจู่มององค์ชายหกคราหนึ่งแล้วเอ่ยเสียงเรียบว่า ระยะนี้พี่สะใภ้มีใครสบายนักจึงมิอาจทนลมหนาวได้คุณหนูสี่ไปกันเถิด เจินเมี่ยวย่อกายทำความเคารพคนทั้งหลายในหออั้นเซียง เชิญทุกท่านพูดคุยกันตามสบายข้าขอตัวก่อนแล้ว ทั้งที่เดินผ่านต้นเหมยมาหลายต้นแต่ฉงสี่เซียนจู่กลับลืมเรื่องเด็ดดอกเหมยไปเสียสิ้นปีชุยที่อุ้มแจกันลายดอกเหมยอยู่กลับลังเลครู่หนึ่งจึงเด็ดดอกเหมยสองกิ่งอย่างเร่งรีบแล้วเดินตามไป วันนี้เจินหนิงนั้นทรมานอย่างที่สุด ต่างกล่าวกันว่าเมื่อครรภ์มีอายุสามเดือนก็จะไม่อาเจียนอีก แต่ผ่านมาสองเดือนกว่าแล้ว เหตุใดจึงหนักหนายิ่งขึ้นเล่า ต้าไหนในท่านดื่มน้ำตามสักหน่อยเถิด เฟยเยียนลูบหลังนางเบาๆคราหนึ่ง เจินหนิงทรมานเสียจนหงุดหงิด จึงโบกมืออย่างรำคาญว่า อย่าแตะตัวข้า ตามติดด้วยเสียงอาเจียนอีกหลายครา เจินหนิงเงยหน้าขึ้น เหตุใดช่วยหนงที่ไปซื้อเกลือกับลูกเหมยสดจึงยังไม่มาอีก อาจจะมีเรื่องอันใดทำให้ล่าช้ากระมังเจ้าคะ เฟยเยียนเอ่ยอย่างระมัดระวัง เจินหนิงฟังแล้วกลับหงุดหงิด นางยังมีเรื่องใหญ่อันใดได้อีก ขณะที่นางกำลังพูดอยู่ ก็มีสาวใช้เข้ามารายงานว่า ต้าไหนใน เซียนจู่และคุณหนูสี่มาเจ้าค่ะ ให้พวกนางเข้ามา เจินหนิงอาเจียนอย่างหนัก จึงเอ่ยออกมาอย่างหมดแรง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ